ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพทุกท่านครับ ก็มา อัปเดตสถานการณ์กันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วที่จังหวัดสุรินทร์เราไม่พบผู้ติดเชื้อ ถ้านับระยะเวลาฟักตัวก็ 14 วัน 2 ครั้งแล้วนะฮะก็ถือว่าสถานการณ์เราก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างดีนะฮะก็ถือว่ามาตรการต่างๆที่เราวางไว้นั้นนะฮะเราก็ มาถูกทางทีนี้มันมีประเด็นว่าตอนนี้ก็มี ทั้งในส่วนกลางรัฐบาลเองเนี่ยก็มีมาตรการจะผ่อนปรนใน 6 กิจการให้นะฮะคือไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมนะครับหรือร้านเสริมสวยร้านอาหารอนุญาตให้นั่งกินได้ตลาดนัดตลาดสดนะครับ สถานที่ออกกำลังกายยกเว้น กีฬาประเภทที่ต้อง มีการสัมผัสตัวกันปะทะกันอันนี้คงไม่ได้แต่ส่วนสาธารณะที่ไปออกกำลังกายนั้นก็มีการผ่อนปลนให้ตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปนะฮะทีนี้มันมีประเด็นคือว่า จังหวัดเองเนี่ยมันมีประกาศในการ กำหนดมาตรการห้ามต่างๆไว้เนี่ยนะฮะ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ย มีมติครม.ในการขยายระยะเวลาบังคับใช้พรก.ทั้งหมด ยืดออกไปอีกเดือนหนึ่งนะฮะนี่คำสั่งนั้นก็จำเป็นต้องรับพรก.ว่าเราก็ยืดทั้งหมดออกไปก่อน นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้อยู่ว่าวันที่3เนี่ยเราจะปลดล็อกอยู่ นะฉะนั้นไอ้6กิจการที่จะมีมาตรการผ่อนปลนวันที่3นั้นจังหวัดจะต้องออกคำสั่งเฉพาะออกมาอีกคำสั่งหนึ่งในการที่จะปลดล็อกพวกนี้นะฉะนั้นการที่มีพี่น้องไปลือไปโพสต์กันว่า ผู้ว่าเนี่ยจะไม่ยอมปลดล็อกจะยืดไปอีกเดือนหนึ่งใน6กิจการที่ผมกล่าวไว้แล้วเนี่ยนะฮะ กิจการ6ประเภทที่กล่าวไว้แล้วเนี่ย นะฮะก็ยืนยันว่าเราต้องปลดล็อกนะฮะตามมาตรการของรัฐบาลที่ผ่อนปลนให้นั่นแหละครับนะฮะเป็นไปไม่ได้นะฮะที่ผู้ว่าจะไม่ปลดล็อกให้นะครับ แต่ที่เราต้องขยายประกาศนั้นออกไปเพื่อให้มันสอดรับกับพรก.ถ้าเขายืดระยะเวลาออกไป นะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะรัฐบาลเองก็ เมื่อเขายืดไปเนี่ยไอ้ส่วนที่ผ่อนปลนเขาก็ต้องกำหนดเป็นประกาศเป็นมาตรการออกมานะฮะก็ขอทำความเข้าใจกันว่าไม่ใช่ว่า ประกาศที่ยืดออกไปนั้นผู้ว่าสุรินทร์จังหวัดเดียวนะฮะ จะเป็นจังหวัดที่ไม่ยอมปลดล็อกมันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะแล้วก็ระมัดระวังอย่าไปตัดต่อคลิปกันอีกนะฮะ ก็คือยืนยันว่าทั้ง6กิจการเมื่อถึงวันที่3นะครับพฤษภานะฮะ กิจการทั้ง 6 ประเภทนี้นะครับจังหวัดสุรินทร์เราก็อยากให้เข้าสู่ สถานการณ์ปกติเช่นเดียวกับจังหวัดอื่นๆนะฮะ เราก็จะปลดล็อกผ่อนคลายให้แต่ในการปลดล็อกผ่อนคลายนั้นนะ แน่นอนนะเรายังมีสถานการณ์การระบาดของโรค โควิดอยู่นะฮะทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ทะลุ3 ล้านกว่าคนแล้วที่ติดเชื้อ ฉะนั้น การจะกลับไปใช้ชีวิตปกตินั้นมันก็ คงจะต้องมีกติกานะฮะโดยเฉพาะมาตรการการควบคุมโรคการรักษาระยะห่างการสวมใส่แมสเวลาไปรับบริการหรือให้บริการรวมทั้งการตั้งจุดล้างมือตั้งเจลสำหรับล้างมือมาตรการต่างๆนี้จำเป็นต้องมี นะจำเป็นต้องมีนะเพื่อให้การผ่อนคลายการปลดล็อก ของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นการผ่อนคลายและปลดล็อกที่มันปลอดภัยจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าปลดล็อกแล้วเสี่ยงต่อการกลับมาแพร่ระบาดของโรคอีกอันนี้ก็อยากจะเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าจังหวัดสุรินทร์มีความพร้อมที่จะปลดล็อกวันที่3แน่นอนใน6กิจการ6ประเภทฮะ6ประเภทกิจการที่ทางส่วนกลางได้ประกาศกำหนดออกมานะฮะฉะนั้นที่ไปลือไปโพสต์กันว่าผู้ว่าสุรินทร์จะไปยืดระยะเวลาไม่ยอมผ่อนปลนให้เป็นความเข้าใจผิดนะเป็นความเข้าใจผิดนะครับยืนยันนะครับ ผมเองก็ได้โพสต์ใน Facebook อยู่แล้วว่าเราก็จะต้องปลดล็อกให้นะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านอ่านหรือไม่อ่าน นะฮะแล้วก็ไปดูคำสั่งในภาพรวมที่เราจำเป็นต้องออกให้สอดคล้องกับพรก.แล้วก็มาออกคำสั่งย่อยปลดล็อกอีกทีนะท่านไปดูเฉพาะตัวนั้นนะฮะแล้วท่านก็ไปตีความ ไปลือต่อๆกันเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ใช่เป็นผลดีนะฮะสงสัยอะไรถามกันก่อนนะครับแล้วผมนี่เองเนี่ยนะก็อุตส่าห์ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวอธิบายแล้วว่าปลดแน่นอนนะฮะ ผมก็คงไม่ใช่เด็กๆนะฮะที่จะพูดแล้วกลับไปกลับมาการจะโพสต์อะไรแต่ละครั้งเนี่ยผมต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับฉะนั้นขอให้พี่น้องสุรินทร์อย่าได้ไปเชื่อนะฮะพอไปเห็นคำสั่งแล้วนะไปอ่านทั้งหมดแล้วไปเข้าใจว่าเราจะไม่ปลดล็อกมันเป็นการออกคำสั่งให้ครอบคลุมสอดคล้องกับพรก.ที่เขายืดออกไป นะฮะแต่ เรื่องที่เขาสั่งให้ปลดล็อกนั้นเราก็จะมีคำสั่งอีกตัวที่จะออกมาปลดล็อกตัวนี้ให้นะครับย้ำนะครับที่ต้องอธิบายหลายครั้งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนสุรินทร์ตอนนี้ก็ ต้องการอย่าตกต่อนะครับ นะการอย่าตกต่อแม้ว่าเราจะ มีการจะปลดล็อกให้ในอนาคตนะครับเพราะว่า ก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับเราก็ยังจะต้องมีพี่น้องคนไทยบางส่วนที่กลับจากต่างประเทศ หรืออาจจะมีคนสุรินทร์บางส่วนที่กลับจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะฮะท่านคงทราบนะฮะว่ามีจังหวัดใดบ้างเนี่ย จะมีคนกลุ่มนี้เข้ามาอีกประมาณ100 กว่าคน นะซึ่งจังหวัดเองก็ได้วางมาตรการในการรองรับโดยเฉพาะเรื่องการกักตัวเนี่ย เราจะไม่ให้อยู่ที่บ้านนะฮะเพื่อให้การกักตัวเนี่ยเป็นไปโดยรอบคอบรัดกุมที่สุดแล้วก็ทั่วถึงนะฮะเราจะใช้ local quarantine นะครับในการที่จะกักตัวบุคคลที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็คนที่มาจากจังหวัดที่ยังมีการระบาดอยู่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะจังหวัดทางใต้เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลพี่น้องเพราะว่า เราอย่าเพิ่งคิดว่าเราปลอดเชื้อแล้วมันจะปลอดภัยตลอดนะฮะวันนี้จะถอดแมสได้แล้วอะไรคงไม่ใช่นะฮะเราจะต้อง เขาเรียกว่า เป็นบรรทัดฐานใหม่ นะครับบรรทัดแนวทางปฏิบัติใหม่ เช่นการสวมหน้ากากการ รักษาระยะห่างยังคงปฏิบัติอยู่แม้ว่าจะมีการผ่อนคลายแต่ยังต้องทำอยู่ การออกนอกบ้านแล้วไม่สวมแมสก็ยังเป็นความผิดอยู่ นะครับก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่าจังหวัดเองก็ได้ทุ่มเทสรรพกำลังนะครับตลอดระยะเวลาเกือบ2 เดือนนะฮะที่เราบริหารจัดการกับโควิด -19 จนกระทั่งโดยเฉพาะการวางมาตรการต่างๆจนเราเดินมาจนเป็นจังหวัด ที่จะมีพื้นที่สีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ไม่ใช่เกิดจากผมคนเดียวนะมันก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกภาคส่วนทุกคนที่ช่วยกัน ฉะนั้นก็เราก็จะทำมาตรการต่ออีกนิดหนึ่งฮะโดยเฉพาะเรื่องการสวมแมสเรื่องการ ล้างมือนะฮะกินร้อนช้อนกลางรักษาระยะห่างนะฮะทางสังคมแล้วผมก็สัญญานะครับสำหรับล็อตใหม่ที่จะเข้ามาจากต่างประเทศมาจากต่างจังหวัดเราจะใช้มาตรการเข้มในการกักตัวนะครับเพื่อให้พี่น้องสุรินทร์ได้มีความปลอดภัยแล้วก็ปลอดโรคจริงๆแล้วก็ยืนยันนะครับ วันที่3 พฤษภานะครับ เราจะปลดล็อกในกิจการ6ประเภทที่ส่วนกลางประกาศกำหนดออกมาแน่นอนครับ 100% ครับ แล้วก็ในโอกาสวันนี้เป็นวันแรงงานนะครับ ก็ถ้าในสภาวะการปกติเราก็จะต้องมีกิจกรรมกันนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานแต่ปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะพิเศษเนื่องจากมีเหตุการณ์ไม่ปกติจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขึ้นมานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวสุรินทร์ที่เคารพทุกท่านนะครับแล้วก็อย่างนี้นะฮะวันนี้ผมก็ได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานเนี่ยได้ไปทบทวนว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยมีสิทธิใดๆบ้างที่ควรได้รับจาก มาตรการเยียวยาภาครัฐเนี่ยจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย ก็ขอให้ทางกระทรวงแรงงานได้โปรดกำหนดการทำงานในเน้นเชิงรุกในการที่จะออกไปพบปะหรือติดต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่ท่านสมควรได้รับนะฮะให้ทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรม ฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานยังติดขัดมีปัญหาเรื่องการเยียวยาสิทธิประโยชน์ต่างๆยังไม่ได้รับเนี่ยให้ติดต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานนะฮะได้เลยนะครับ โดยเฉพาะสำนักงานแรงงานจังหวัดนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ครับ